สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันเสาร์ที่ 27 มีนาคม 2564 ผมดูจากโซเชียลในการให้สัมภาษณ์ของนักข่าวของประวิตร วงษ์สุวรรณนาฬิกาเพื่อน ยืมเพื่อนมา ให้สัมภาษณ์ตวาดนักข่าวครับ แม่มันคันตีนจริงๆครับ คนอย่างนี้มาเป็นผู้นำประเทศได้ยังไง ประเทศไทยทำไมถึงเดินมาถึงจุดนี้ได้ มีรองนายกรัฐมนตรีที่พูดจาหยาบคาย เห็นประชาชนเหมือนกองทหาร เพราะคำที่เขาพูดมันควรไปพูดในกองทหารรุ่นพี่รุ่นน้องของคุณ ประชาชนรับไม่ได้ครับ รับไม่ได้เลยจริงๆยังไม่ได้ปรับเลยไอ้ห่าโอ้โห ถ้าอยู่ใกล้ๆมันไม่ควรเป็นอะไรทั้งสิ้นครับ หลายครั้งแล้ว ทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งรองนายกรัฐมนตรีที่มาจากทหารนี่แหละทำให้ประชาชนหมดศรัทธาไม่มีภาวะความเป็นผู้นำยังไม่ได้ปรับเลยไอ้ห่าดาตวาด ป้อมฟิวขาดฉุนนักข่าวคราวซักถามสุรเสียงหน้าเกรงกลัวขู่คุกคามตือโป้ยไก่ดูตือโป้ยไก่ดูแสนสามกิริยา ผมไลฟ์สดวันนี้ผมขอเตือนพวกคุณครับพวกผมไม่ใช่พลทหารไม่ใช่อยู่ในกองทหารที่คุณจะมาใช้วาจาอย่างนี้นักข่าวต้องรวมตัวกันประท้วงครับไม่สัมภาษณ์ไอ้ตือโป้ยไก่คนนี้ไอ้นาฬิกาเพื่อนนี่อย่าให้ความสำคัญประเทศไทยไม่อับจนจะมีผู้นำอย่างนี้ครับไอ้เย็ดแม่ไอ้สัตว์ถ้าอย่างนี้พูดอย่างนี้มันหยาบไหมครับ <laughs> หรือว่าคุณว่าเป็นเรื่องธรรมดาด่าเขาไอ้หายังไม่ได้ปรับเลยถ้านักข่าวตอบว่าไอ้เย็ดแม่ไอ้สัตว์ทำไมไม่ปรับอย่างนี้แล้วคุณจะอยู่ยังไงครับบ้านเมืองอย่าเอาตัวอย่างไม่ดีแก่ยุวชนเยาวชนของชาติครับเขาถึงชุมนุมขับไล่พวกคุณไงครับออกไปได้แล้วป้อมเอ้ยไอ้ตือนาฬิกาไอ้ตือโป้ยกายไอ้ทุกอย่างงุ่มง่ามนั่งตรงไหนหลับตรงนั้นแม่ไม่รู้จะด่ายังไงล่ะครับโทษนะครับที่ผมใช้คำที่ไม่ค่อยสุภาพแต่ว่าจำเป็นต้องสะท้อนหมัดต่อหมัดฟันต่อฟันเขาบอกว่ายังไม่ได้ปรับเลยฮะยายเย็ดแม่มึงทำไมไม่ปรับล่ะ <laughs> นี่เนี่ยครับมันมีความรู้สึกอย่างนั้นครับขอโทษนะครับสวัสดีครับ